สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับประธานาธิบดียูเครนนะครับท่านนี้นะครับนายเซเลนสกี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญทีเดียวนะที่ทำให้เกิดเรื่องราวในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าความต้องการของเขานะที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกนะในองค์การเนโต้นะครับรวมถึงนะท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์นะของเขาต่อรัสเซียนะความต้องการที่จะได้คืนแหลมไครเมียนะครับแล้วก็การได้คืนสองพื้นที่นะทางตะวันออกของยูเครนนั่นก็คือว่านะโดเนสแล้วก็ลูฮันส์นะครับมันเขาเองก็มีส่วนสำคัญนะที่เกิดเหตุการณ์มาถึงทุกวันนี้นะเนื่องจากว่าความที่ไม่วางตัวเป็นกลางนั่นเองนะครับในการเองเนี่ยมุมมองของรัสเซียก็เสียยูเครนไปไม่ได้เพราะนั่นหมายถึงว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะที่จะทำให้ ทางสหรัฐนะครับแล้วก็องค์การเนโต้เนี่ยสามารถนำอาวุธยุทโธปกรณ์หนักนะที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่ป้องกันนะครับแต่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์รุกรานนะครับรวมถึงกองกำลังนะของเนโต้เนี่ยนะมาประจำการในยูเครนนะซึ่งแน่นอนนะรัสเซียมองว่านั่นคือการเอามีดนะมาจ่อคอหอยของรัสเซียนั่นเองนะหรือจะบอกพูดว่าเอาปืนนะมาจ่อหัวนะของรัสเซียนั่นเองซึ่งรัสเซียยอมรับไม่ได้นั่นเอง เพราะนั้นรัสเซียจึงไม่ยอมเสียหมากตัวนี้ไปนะยูเครนนะครับถึงแม้หลายคนอาจจะมองแตกต่างนะต้องบอกก่อนว่า มุมมองวิกฤตยูเครนเนี่ยมีคนเห็นที่แตกต่างกันมากมาย แต่ผมพยายามจะพูดให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยพยายามใช้ common sense สามัญสำนึกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยถ้าเป็นปฏิปักษ์กับเพื่อนบ้านนะครับแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับไปนำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมาจ่อนะครับบ้านตัวเองเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านะรัสเซียตัดสินใจแล้วล่ะนะในการบุกยึดยูเครนนะซึ่งปรากฏเป็นข่าวเป็นสงครามเต็มรูปแบบเพียงแต่สิ่งที่ผมมองเห็นอยู่ว่าทำไมรัสเซียยังไม่สามารถยึดเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนได้เนื่องจากว่ารัสเซียนะครับอาจจะประเมินยูเครนต่ำไปนะในแง่ที่ว่ารัสเซียบุกเข้าไปแล้วยูเครนจะวางอาวุธนะครับแล้วก็รัสเซียไม่อยากจะใช้ความรุนแรงที่มากเกินจำเป็นนั่นเองนะครับแต่ถ้ายังมีการต่อสู้เช่นนี้แล้วการเจรจาสันติภาพนะยังไม่สำเร็จนะครับแล้วก็มีลักษณะของการออกมาเขาเรียกว่าไงฮะ เขาเรียกดราม่านะก็คือลักษณะของประธานาธิบดียูเครนท่านนี้เขาเป็นนักแสดงมาก่อนนะครับการดราม่าของเขาเนี่ยก็จะมีผลนะทำให้รัสเซียอาจจะใช้ความรุนแรงนะดุเดือดมากขึ้นได้ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดการณ์นะอาจจะเป็นไปได้ถ้าการเจรจาไม่ได้ผลเป็นที่พอใจของรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นภูมิรัฐศาสตร์โลกนับจากนี้ไปไม่เหมือนเดิมนะครับล่าสุดก็ฟังข่าวจาก เซเลนสกี้นะครับว่าจะมีการรับสมัครนะนักรบต่างชาตินะนักรบนานาชาติคือใครเนี่ยมองเห็นว่ายูเครนเนี่ยนะถูกรังแกต้องการเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครเข้ามารบได้เลยอ่ะพูดง่ายๆนะจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่นะเข้ามารบได้เลยนะซึ่งผมก็มองว่าเหตุการณ์แบบนี้มันคล้ายๆกับเหตุการณ์สมัยไอซิสนะครับที่เข้าไปนะใน ดินแดนของซีเรียหรือเปล่านะก็มีการรับสมัครนะผู้คนที่เป็นนักรบไอซิสนะเข้าไปนะเป็นนักรบกองโจรที่ไปเข้าไปสู้กับนะกองทัพ ของซีเรียอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยหรือเปล่านะการที่ประธานาธิบดียูเครนเนี่ยประกาศรับสมัครนะนักรบนานาชาติเข้าไปแน่นอนฮะรัสเซียก็มองประเด็นนี้ว่ามันก็จะเป็นช่องทางนะที่นักรบนะจากกลุ่มประเทศเนโต้เนี่ยจะแฝงเข้ามาและต่อสู้กับกองทัพรัสเซียได้มันประธานาธิบดีปูตินจึงเตรียมความพร้อมสูงสุดในการเตรียมกองกำลังนิวเคลียร์นะครับนะถ้าจำเป็นต้องใช้จวนตัวขึ้นมานะอาจเห็นสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมาเร็วกว่าที่คาดการณ์ก็เป็นไปได้อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่าประธานาธิบดีท่านนี้นะจะนำยูเครนนะไปซ้ำรอยซีเรียหรือไม่นะครับเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดนะครับนะก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับหน้าที่ของนักวิเคราะห์ก็ทำหน้าที่วิเคราะห์ไปนะส่วนท่านก็มีหน้าที่ในการฟังใช้พิจารณานะของตัวท่านเองนะครับแล้วก็ไปวางแผนนะจัดการชีวิตของท่านนะเตรียมตัวป้องกันอย่างไรทางด้านเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ความไม่ประมาทในชีวิตนั่นเองนะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ